สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง 789 นำโชคชาแนลนะครับ วันนี้พามาพบกับแนวทางของลาวสตาร์รอบปกติและ VIP ประจำวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเลขเด็ดฝากไว้สักนิดหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ต้องการอยากจะเข้ากลุ่มไลน์เพื่อรับเลขลาวสตาร์เม็ดเดียว ลาวพัฒนาวันนี้นะครับ มีลาวพัฒนาด้วย ซึ่งลาวพัฒนานั้นเราไม่ได้วางไว้ในช่อง YouTube นะครับ อยากจะได้แนวทางลาวพัฒนาเด็ดๆ ฟันตัวเดียวนะครับ แอดไลน์ไปตาม ID ไลน์ด้านบนนี้นะครับ และท่านก็จะได้แนวทางที่ไม่ได้วางในช่อง YouTube ทุกแนวทุกหวยทุกหุ้นด้วยนะครับ ไปดูผลของวันที่ 19 กันนะครับ ปกติออก 133 71 V ออก 49682 นะฮะ วันที่ 19 ให้นะครับลาวสตาร์ตรงนี้ให้ 7 กับ 8 ครับ ก็มาทั้ง 7 ทั้ง 8 7 มาปกตินะฮะ 8 มา V 82 ไม่มีนะครับ ไม่มีเจาะแตกนะครับเมื่อวาน 71 82 มาล่างทั้งคู่นะครับ เรามาดูเด่นวันนี้กันนะครับ ว่าจะได้เลขอะไรวันนี้ได้ 5 และ 6 ครับ เจาะ 2 ตัว 54 57 50 53 64 67 60 63 นะฮะ เน้น 64 กับ 53 ครับ เจาะ 3 ตัว 264 853 157 960 ครับ เข้ากลุ่มไลน์ ID ไลน์ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดครับ สรุปลาวสตาร์รอบปกติและ VIP ประจำวันที่ 20 สิงหาคมนะครับ เด่น 5 และ 6 ครับ เจาะ 2 ตัว เน้น 6453 เม็ดเดียวฮะ 264 ฮะ วันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ